สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ที่ไม่อบด้วยนะคะ เป็นเมนู blueberry แรร์ชีสเค้ก นี่ สีสวยมากนะคะ อืม หอมด้วยนะคะ ทำง่ายมากเลยทุกคน ไม่ต้องใช้เตาอบข้นๆ แล้วก็เข้าตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน อร่อยละมุนมากนะคะ ถูกใจคนชอบเปรี้ยวแน่นอน ทำไม่ยาก เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่นเรามาทำฐานตัวชีสเค้กกันก่อนนะคะ แล้วก็จะละลายเนยละลายนะคะ ผสมกับแครกเกอร์บดนะคะ หรือว่าใช้ทุบเอาก็ได้นะคะ แต่ส้มใช้วิธีการปั่นเลย คลุกให้เข้ากันค่ะ อ่าพอได้ตัวฐานแครกเกอร์เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเตรียมพิมพ์นะคะ วันนี้ใช้พิมพ์สองปอนด์นะคะ ถอดก้นได้นะคะ แล้วก็จะเทแครกเกอร์ฐาน crush ลงไปเลย แล้วก็กรุให้แน่นค่ะ อ่ากรุให้แน่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำเข้าไปพักในตู้เย็นค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาละลายเจลาตินนะคะ โดยใส่น้ำร้อนนะคะกับเจลาตินรวมกัน น้ำร้อนประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เจลาตินละลาย พอเจลาตินละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวครีมชีสกันนะคะ เริ่มจากตีครีมชีสให้แตกตัวก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยวิปครีมนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะตามด้วยเจลาตินที่เราละลายไว้นะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ซอสบลูเบอร์รี่นะคะ ตามชอบเลย แล้วก็คนให้ พอเข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาเทใส่ในฐาน แครกเกอร์นะคะ ที่เราทำไว้ตอนแรกนะคะ เทใส่เลยค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรา เขย่าให้ลงไปนิดนึง เท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมของชีสเค้กของเรานะคะ เข้าไปแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวนะคะ อย่างน้อยเลย สาม ชั่วโมงค่ะ